กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยกับช่อง Pragnet World Studio วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับคดีสังหารโหดหญิงสาว เรื่องราวสุดฉาว ตระกูลแคนเนดี หลายๆ คนอาจจะมีมุมมองว่าเด็กที่เกิดขึ้นมาในครอบครัวที่ดี มีพร้อมทุกอย่างนั้น แน่นอนว่าเด็กๆ เหล่านี้จะต้องเติบโตมาอย่างมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา สภาพแวดล้อม และครอบครัวที่อบอุ่น ที่เหมือนในละครหรือนิยาย เด็กๆ จากครอบครัวที่ร่ำรวยเหล่านี้ บางคนเติบโตมาเป็นบุคคลที่มีอิทธิพล มีหน้ามีตา มีฐานะทางสังคม แต่สำหรับเด็กบางคนอาจจะไม่ได้มีชีวิตที่สวยหรูตามสถานภาพทางครอบครัวที่เพียบพร้อมแบบนั้นเสมอไป ดังเช่นคดีฆาตกรรมโหดหญิงสาวของไฮโซตระกูลแคนเนดีนั้น เป็นเรื่องราวของไมเคิล คริสโตเฟอร์ สกาเคิล โดยที่ไมเคิลเขาเกิดเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 1960 ที่เมืองกรีนิช รัฐคอนเนคติคัต ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเป็นลูกคนที่ 5 จากพี่น้องทั้งหมด 7 คน พ่อของเขามีชื่อว่ารัชตัน คริสโตเฟอร์ สกาเคิล เขาเคยเป็นประธานบริษัท เกตเรคคาร์บอน แล้วเขายังเป็นพี่น้องกับภรรยาของนายโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี ซึ่งเป็นน้องชายของจอห์น เอฟ เคนเนดี อดีตประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกๆ อย่างในครอบครัวของเด็กชายไมเคิลดำเนินไปอย่างมีความสุข จนเมื่อแม่ของไมเคิลซึ่งก็คือนางแอนโรนัล สกาเคิล เธอได้ล้มป่วยลงด้วยโรคมะเร็ง ก่อนที่จะเสียชีวิตในตอนที่ไมเคิลเขามีอายุได้เพียงแค่ 12 ปี ไมเคิลเขาเอาแต่ร้องไห้เสียใจ และเอาแต่โทษตัวเองว่าเป็นเพราะเขาที่ทำให้แม่ต้องจบชีวิตลง ถ้าหากว่าเขาตั้งใจที่จะสวดมนต์อธิษฐานขอพรกับพระเจ้า เพื่อให้แม่ของเขาหายป่วย แม่ของเขาก็คงไม่ต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้ ตั้งแต่เด็กชายไมเคิลลืมตาขึ้นมาดูโลก เขาก็ใช้ชีวิตอยู่บนกองเงินกองทองมาโดยตลอด ถึงเขาจะมีสถานะทางครอบครัวและทรัพย์สินเงินทองที่ยอดเยี่ยม แต่ตอนที่เขาอยู่โรงเรียนนั้น เขากลับเป็นนักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ยอดแย่ เขาสอบตกนับครั้งไม่ถ้วน เหตุก็เป็นเพราะเขามีความบกพร่องทางด้านการอ่านหนังสือ การสะกดคำ รวมไปถึงการเขียน ซึ่งในวัยเด็กของเด็กชายไมเคิลทุกคนในครอบครัวต่างก็รู้กันดีว่าเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีอารมณ์รุนแรง อีกทั้งยังขี้โมโหโทโส อะไรไม่ได้ดั่งใจก็คอยพานคนรอบข้างอยู่เสมอ อีกทั้งทุกคนในครอบครัวก็ยังรู้อีกว่าเด็กชายไมเคิลชื่นชอบการทรมานและฆ่าสัตว์ อาทิเช่น สัตว์ตัวเล็กๆ อย่างเช่น นก กระรอก แมว หรือว่าหมา โดยหลังจากที่ประทุษร้ายน้องๆเหล่านั้นแล้ว ไมเคิลเขาจะทำการจัดท่าทางให้ดูเหมือนกับว่าสัตว์เหล่านั้นได้ถูกบูชายัญ ซึ่งพฤติกรรมรุนแรงและการกระทำที่โหดร้ายเช่นนี้ ก็ได้มีผลทำให้พ่อแม่ของเด็กๆหลายๆคน ต่างพากันที่จะไม่อนุญาตให้ลูกๆหรือบุตรหลานของพวกเขามาทำการคบหาหรือเป็นเพื่อนกันกับเด็กๆของตระกูลสคาร์เคิล ยิ่งนานวันไมเคิลเขาก็ยิ่งมักจะถูกพ่อบ่นเรื่องที่อยากให้เขาปรับปรุงตัวในด้านการเรียน แต่สุดท้ายแล้วไมเคิลเขาก็ไม่สามารถที่จะฝืนเรียนอยู่ในโรงเรียนเอกชนหลายต่อหลายที่ได้ เหตุด้วยพฤติกรรมของเขาเป็นแบบนี้ จนเมื่อเขามีอายุได้เพียงแค่ 13 ปี เขาก็กลับกลายเป็นเด็กที่จะต้องกินเหล้าทุกวัน เขาเสพติดมันอย่างหนัก จนถึงขนาดที่ว่าเมื่อไม่ได้มีแอลกอฮอล์เข้าปาก เขาจะมีอาการสั่นอย่างเห็นได้ชัด โดยที่อาการเช่นนี้ศัพท์ทางการแพทย์เขาจะเรียกว่า Alcohol Withdrawal Syndrome อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อร่างกายรู้สึกว่าขาดแอลกอฮอล์หรืออาจจะสร้างความรุนแรงได้มากถึงขนาดที่ว่าสมองเกิดการสับสน มึนๆงงๆ มือเท้าสั่น เหงื่อแตก หรือเป็นที่มาของคำว่าลงแดงนั่นเอง ไมเคิลมีทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพ อีกทั้งครอบครัวก็ถือได้ว่ามีฐานะ และเป็นบุคคลที่มีหน้ามีตาอย่างสูง ร่ำรวย มีอิทธิพลระดับประเทศ เนื่องจากเครือญาติของคนในตระกูลนี้มีตำแหน่งทางการเมืองสูงๆอยู่หลายคน ทำให้ในชีวิตประจำวันของเขานั้น จะต้องมีผู้คนมาคอยอารักขา เพื่อดูแลความปลอดภัยให้เขาอยู่แทบจะตลอดเวลา ทางด้านทรัพย์สินนั้นก็นับได้ว่ามหาศาล นอกจากนี้แล้ว พวกเขายังมีหน้ามีตาทางสังคม โดยที่ทางตระกูลของไมเคิลได้มีความเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวโยงกันกับประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี โดยที่ตัวของไมเคิลนั้นมีศักดิ์เป็นหลานของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีนั่นเอง โดยหลังจากที่เกิดเรื่องไมเคิลเขาได้ทำการเขียนอัตชีวประวัติของตัวเองขึ้นมา และได้ทำการพยายามที่จะขายต้นฉบับให้กับสื่อสำนักพิมพ์ต่างๆ โดยที่ไมเคิลเขาเป็นคนที่มีศักยภาพในการเรียนรู้ค่อนข้างย่ำแย่ อีกทั้งเขายังมีอาการติดแอลกอฮอล์เรื้อรัง และเขายังได้เขียนอธิบายลงในหนังสืออย่างดุเดือดอีกว่า เขามีความรู้สึกอิจฉาริษยาในหมู่พี่น้องของเขาเอง สาเหตุมาตั้งแต่ตอนที่เด็กๆ ไมเคิลเขามีพี่ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทอมมี่ ซึ่งตัวทอมมี่เขาเป็นที่นิยมในหมู่สาวๆ ทั้งในละแวกบ้านและที่โรงเรียน ซึ่งสาเหตุของความนิยมของตัวทอมมี่นั้นก็เนื่องมาจากบุคลิก บวกกับคำพูดที่ดูมีเสน่ห์ การวางตัวและความสุภาพเรียบร้อย ด้วยเหตุที่ว่ามานี้จึงก่อให้เกิดการแข่งขันกันระหว่างพี่น้อง บ่อยครั้งมากที่ได้เกิดการแข่งขันโดยมีนัยยะลึกๆประมาณว่า ใครจะมีความฮอตฮิตมากกว่ากัน และผลสุดท้ายก็จะจบลงที่ว่าตัวพี่ชายอย่างทอมมี่คว้าชัยชนะไปได้ในที่สุด แต่ถึงจะยังไงแล้วก็ไม่มีการแข่งขันครั้งไหนที่ตัวของไมเคิลเขามีความรู้สึกว่ามันยากเย็นเกินไปมากกว่าครั้งนี้ และนี่ก็ถือเป็นการแข่งขันครั้งสำคัญ เพราะในทันทีที่ไมเคิลเขาได้รู้ว่าผู้หญิงที่ตนเองหลงรักกลับกลายเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่พี่ชายของเขาหลงรัก ในเดือนตุลาคมปี 1975 ทอมมี่และไมเคิลตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมเด็กสาววัย 15 ปี ที่มีชื่อว่ามาธา ม็อกซ์ลีย์ โดยที่มาธานั้นก็เป็นหญิงสาวที่ทั้งทอมมี่และไมเคิลแอบหลงรัก และเธอยังเป็นเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกใกล้ๆกันอีกด้วย ซึ่งในตอนที่เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยนั้น ไมเคิลเขามีอายุ 15 ปี ส่วนทอมมี่มีอายุ 17 ปี ในคืนก่อนคืนวันฮาโลวีน มาธาและเพื่อนสาวของเธอได้ออกมาพ่นสเปรย์และเคาะระฆัง ก่อนที่จะเข้ามาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของครอบครัวสกาเคิล จนเวลาได้ล่วงเลยไปจนถึงช่วง 3 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่ง ก่อนที่เธอจะออกมาจากบ้านของครอบครัวดังกล่าว แต่หลังจากที่เธอได้ก้าวเท้าออกมาจากครอบครัวสกาเคิลแล้ว เธอกลับหายตัวไป และไม่มีใครพบเห็นตัวเธออีก เช้าวันต่อมามีผู้ไปพบศพของมาธา ม็อกซ์ลีย์อยู่ใต้ต้นไม้ภายในสวนหลังบ้านของเธอเอง โดยที่ศพมีสภาพเหมือนถูกทำร้ายทุบตี และยังมีการพบว่ากางเกงของเธอได้ถูกดึงลงมา แต่กลับไม่พบร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศแต่อย่างใด สำหรับในส่วนของอาวุธสังหารที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ กลับกลายเป็นไม้กอล์ฟราคาแพง และจากผลการชันสูตรยังพบชิ้นส่วนของไม้กอล์ฟที่หลุดติดปักคาอยู่ที่บริเวณคอของเธอ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนจากหลักฐานแล้ว พบว่ามีการเชื่อมโยงว่าไม้กอล์ฟนี้เป็นไม้กอล์ฟชุดเดียวกันกับของนางแอน สกาเคิลผู้เป็นแม่ที่ได้ตายจากไปของเด็กชายทั้งสอง ที่ในตอนนี้กำลังตกเป็นผู้ต้องสงสัย ซึ่งก็ได้แก่ทอมมี่ สกาเคิลและไมเคิล สกาเคิล เมื่อทางตำรวจมีหลักฐานเป็นไม้กอล์ฟซึ่งตีตราว่าครอบครัวสกาเคิลเป็นผู้ครอบครอง ทางเจ้าหน้าที่จึงไม่รอช้ารีบพุ่งเป้าไปสอบสวนครอบครัวสกาเคิล โดยตอนนี้ลูกชายทั้งสองก็ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบปากคำบรรดาเพื่อนๆของมาธา ม็อกซ์ลีย์รวมไปถึงสอบปากคำเด็กๆทุกคนในครอบครัวสกาเคิล ตำรวจก็ได้ตัดชื่อของไมเคิล สกาเคิลออกไปจาก list ผู้ต้องสงสัย เหตุเป็นเพราะไมเคิลเขามีบุคคลหรือพยานบุคคลช่วยยืนยันว่าในช่วงเวลาที่มาธา ม็อกซ์ลีย์ถูกฆ่านั้น เขากำลังอยู่ที่บ้านลูกพี่ลูกน้องอีกคน ในส่วนของทอมมี่พี่ชายของไมเคิลและเคน เคลิงตันครูสอนพิเศษคนใหม่ ยังอยู่ในข่ายผู้ต้องสงสัยต่อไปโดยที่ยังไม่ได้มีการจับกุมแต่อย่างใด และหลังจากที่ไมเคิลได้หลุดออกจาก list การเป็นผู้ต้องสงสัย เขากลับทำตัวเมามายไม่ได้สติอยู่ในทุกๆวัน และต่อมาไมเคิลเขาได้ถูกจับกุมตัวโดยตำรวจของทางนิวยอร์กในปี 1978 และเพื่อเป็นการขอละเว้นการรับโทษนั้นไมเคิลจะต้องยินยอมที่จะต้องเข้ารับการบำบัดอาการติดสุราเรื้อรัง และนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ไมเคิลถูกส่งตัวไปที่โรงเรียนอีลานในโปแลนด์สปริงซึ่งอยู่ในรัฐเมนเพื่อเป็นการรักษาและบำบัดอาการติดสุราเรื้อรังของเขา ภายในสถานบำบัดจะมีการจับกลุ่มล้อมวงเพื่อพูดคุยถึงสิ่งต่างๆที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของตนเพื่อเป็นการผ่อนคลายและระบายความเครียดจากความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตในขณะที่พวกเขากำลังเข้ารับการบำบัดซึ่งความอัดอั้นตันใจของผู้เข้ารับการบำบัดแต่ละคนนั้นก็มักจะถูกยกขึ้นมาเปิดประเด็นบทสนทนาการที่จะเล่าสู่กันฟังอยู่เป็นประจำเมื่อไมเคิลเขาได้ฟังเรื่องราวของผู้เข้าบำบัดคนอื่นๆเขาก็เกิดความรู้สึกอยากจะระบายความอัดอั้นตันใจออกมาบ้างโดยที่เขายอมเปิดปากเล่าถึงเรื่องราวการเสียชีวิตของมาธา ม็อกซ์ลีย์โดยที่ไมเคิลออกมายอมรับเองว่าเขามีส่วนร่วมในเรื่องราวการเสียชีวิตของมาธา ม็อกซ์ลีย์จริงต่อมาหลังจากที่ไมเคิลจบการเข้าศึกษาโรงเรียนอีลานแล้วเขาก็ยังต้องเข้ารับการบำบัดอาการติดสุราเรื้อรังอีกหลายต่อหลายครั้ง กว่าที่ไมเคิลจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างคนปกติทั่วไปได้ก็ใช้เวลาอยู่นานจนเวลาล่วงเลยผ่านไปถึงตอนที่เขาอายุ 20 ต้นๆหลังจากนั้นไมเคิลเขาก็ได้ทำการเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยจนจบและต่อมาเขาก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกับนักกอล์ฟสาวที่มีชื่อว่ามอร์กอตเชอริเดนและในช่วงชีวิตของเขาหลังจากนั้นเขาก็มักที่จะเสียเวลาชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการเตรียมตัวที่จะเข้าแข่งขันกีฬาสกีวันเวลาล่วงเลยผ่านไปนานหลายปีคดีฆาตกรรมของเด็กหญิงมาธา ม็อกซ์ลีย์ก็ได้ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา จนต่อมาในปี 1991 คดีของมาธา ม็อกซ์ลีย์ก็ได้ถูกรื้อขึ้นมาเพื่อทำการสืบสวนใหม่อีกครั้งหลังจากที่ได้มีการพิจารณาคดีวิลเลียม เคนเนดี สมิธซึ่งมีข่าวลือหนาหูหลุดออกมาว่าวิลเลียม เคนเนดี สมิธอยู่ในบ้านของครอบครัวสกาเคิลในคืนที่มาธา ม็อกซ์ลีย์ถูกฆาตกรรมและด้วยข่าวลือนี้ก็ได้ทำให้สื่อโหมกระหน่ำความสนใจเรื่องราวของมาธา ม็อกซ์ลีย์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าข่าวลือที่เล็ดลอดออกมานั้นจะถูกยืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดแต่สำหรับสายตาของสามัญชนคนทั่วไปแล้วพวกเขาก็ยังเพ่งเล็งไปที่สองหนุ่มซึ่งเป็นลูกชายของตระกูลสกาเคิลอยู่ดี และด้วยเหตุนี้ทอมมี่และไมเคิลจึงกลายเป็นจุดสนใจของสื่อมวลชนและสาธารณชนอีกครั้งสำหรับหน่วยงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจกรีนวิชไม่ว่าจะเป็นคดีใดที่ยังไม่ได้มีการปิดฉากอย่างเสร็จสมบูรณ์คดีเหล่านั้นก็จะยังคงอยู่และไม่เคยที่จะเลือนหายไป หลายข้อครหามากที่ถูกตั้งขึ้นมาหาว่าเป็นเพราะครอบครัวสกาเคิลร่ำรวยและมีอิทธิพลจึงเป็นเหตุให้การสืบสวนไม่มีความคืบหน้าและยังคงย่ำอยู่กับที่ จนเป็นเหตุให้หนังสือพิมพ์ต่างๆของหลายสำนักข่าวที่เล่นข่าวเกี่ยวกับคดีนี้ ได้มีการเขียนข่าวขึ้นมา เพื่อเป็นการเรียกร้องความถูกต้อง เพื่อหาตัวฆาตกร และทวงคืนความยุติธรรม ให้แก่เด็กหญิงมาธาเหยื่อผู้เสียชีวิตที่ถูกลืม และด้วยกระแสสังคมที่โหมกระพือเป็นชุดใหญ่ จึงได้ทำให้เกิดการสืบสวนคดีนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ต่อมาในเดือนกรกฎาคมปี 1992 นายรัสตัน สกาเคิล พ่อของทอมมี่และไมเคิล รู้สึกหมดความอดทน ที่เขาจะต้องทนแบกรับสายตาของผู้คน ที่คอยสงสัยคนในครอบครัวของเขา ว่าไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเด็กหญิงมาธาม็อกซ์ลีย์และด้วยเหตุนี้ นายรัสตัน สกาเคิล ผู้เป็นพ่อจึงได้ตัดสินใจ จ้างบริษัทซัสตัน ซึ่งเป็นบริษัทนักสืบเอกชน เบอร์ต้นๆของสหรัฐอเมริกา เพื่อให้หาหลักฐานว่าครอบครัวของเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการเสียชีวิตของเด็กหญิงมาธาม็อกซ์ลีย์เลย แต่เมื่อหน่วยสืบสวนได้เข้ามาสืบสวนอย่างจริงจัง ทอมมี่และไมเคิลกลับกลับคำพูดในเรื่องของสถานที่ที่พวกเขาอยู่ในวันเกิดเหตุ ซึ่งก่อนหน้านั้นในส่วนของไมเคิลเขาได้บอกกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาอยู่ที่บ้านของลูกพี่ลูกน้องในกรีนวิชเหนือ ก่อนที่จะกลับมาถึงบ้านของตนในเวลา 5 ทุ่ม ก่อนที่เขาจะตรงดิ่งเข้าไปพักผ่อนในห้องนอน แต่เมื่อไมเคิลเขาได้ถูกนักสืบของทางบริษัทซักสตันซักถามถึงข้อเท็จจริง เรื่องราวที่เคยได้ให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนหน้านี้ กลับได้เปลี่ยนไป โดยเขาได้เปลี่ยนคำให้การว่าเขายังไม่ได้เข้านอน เหตุเป็นเพราะเขากำลังแอบมองไปที่บ้านของเพื่อนบ้าน ซึ่งก็ไม่ใช่บ้านของใครที่ไหน นั่นก็คือบ้านของเด็กหญิงมาธาม็อกซ์ลีย์นั่นเอง ไมเคิลเขาได้แอบปีนไปที่ต้นไม้ ก่อนที่เขาจะใช้ดินหรือว่าก้อนหินก้อนเล็กๆ โยนไปที่หน้าต่างห้องนอนของมาธาม็อกซ์ลีย์เพื่อเป็นการปลุกให้เธอตื่น อีกทั้งไมเคิลยังพยายามส่งเสียงเรียกชื่อมาธาแต่ก็ไม่ได้มีการตอบรับจากเธอแต่อย่างใด จนสุดท้ายไมเคิลเขาจึงได้จินตนาการถึงการมีเซ็กกับเธอ ก่อนที่จะสำเร็จความใคร่บนต้นไม้ต้นนั้น ไมเคิลเขากลับเข้ามาภายในบ้านในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ต่อมาในปี 1993 โดมินิก ดัน ซึ่งเป็นนักเขียนนิยายชื่อดัง เขาได้เขียนนิยายเรื่องหนึ่งซึ่งเอาเค้าโครงมาจากเรื่องคดีฆาตกรรมของมาธามาเขียนบรรยายรายละเอียด เป็นนิยายจนทำให้กลายเป็นหนังสือขายดี จนทำให้ผู้คนหันกลับมาสนใจในคดีนี้อีกระลอกหนึ่ง ซึ่งหลังจากช่วงระยะเวลานั้นไม่นาน ไมเคิลเขาก็ได้เข้าทำงานในบริษัทเดียวกันกับลูกพี่ลูกน้อง ในตำแหน่งหัวหน้าผู้บริหารและประสานงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ในบริษัท Six Set Energy จนต่อมาในปี 1998 หนังสือแนวฆาตกรรมของเมืองกรีนวิชของนักเขียนที่มีชื่อว่ามาร์คเฟอร์แมนก็ได้ทำการวางขาย ซึ่งเฟอร์แมนคนนี้เขาเคยเป็นนักสืบเก่า และเขายังได้เคยทำคดีดังๆ อย่างเช่นคดีของโอเจซิมสันมาก่อน มาร์ค เฟอร์แมนได้บรรยายลงในหนังสือของเขาว่า หลักฐานทุกอย่างบ่งชี้ว่านายไมเคิล สกาเคิลเป็นผู้ลงมือสังหารเด็กหญิงมาธา ม็อกซ์ลีย์และในหนังสือของมาร์ค เฟอร์แมนยังได้มีการเปิดเผยถึงรายงานข้อมูลการสืบสวนของทางบริษัทนักสืบเอกชนซับตันซึ่งในนั้นได้มีการบันทึกคำสารภาพของนายไมเคิล สกาเคิลที่ในตอนนั้นเขายังเข้ารับการบำบัดอาการติดสุราเรื้อรังที่อิหร่านรวมอยู่ในนั้นด้วย ทางด้านอดีตนักสืบเฟอร์แมนได้ทำการสรุปสาเหตุของการฆาตกรรมคดีเด็กหญิงมาธา ม็อกซ์ลีย์ว่าสาเหตุของการฆาตกรรมเกิดจากการที่เด็กชายไมเคิลหึงหวงเพราะได้เห็นทอมมี่ผู้เป็นพี่ชายของเขาจูบกับเด็กหญิงมาธาซึ่งเป็นผู้หญิงที่เขาหลงรักและด้วยความโกรธที่เกินจะควบคุมได้ได้ทำให้เด็กชายไมเคิลลงมือสังหารเด็กหญิงมาธาอย่างเลือดเย็น ในเดือนมิถุนายน ปี 1998 ผู้พิพากษาจอร์จ ทิมได้ถูกมอบหมายให้รับผิดชอบคดีฆาตกรรมของเด็กหญิงมาธา ม็อกซ์ลีย์ซึ่งในระยะเวลาในการตัดสินคดีนี้กินเวลายาวนานถึง 18 เดือนในระหว่างการสืบสวนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรือแม้กระทั่งคุณครูในอดีตหรือทุกๆคนที่รู้จักกับไมเคิลต่างก็ต้องถูกเชิญตัวมาให้ปากคำที่ศาลเป็นจำนวนมาก จนต่อมาในเดือนมกราคม ปี 2000 ผู้พิพากษาทิมเขาได้ออกมาเปิดเผยถึงรายงานและพูดถึงเรื่องนี้ว่าสำหรับคดีของนายไมเคิลมีหลักฐานมากเพียงพอแล้วที่จะระบุชี้ชัดว่าไมเคิลคือผู้ที่ลงมือสังหารเด็กหญิงมาธา ม็อกซ์ลีย์อย่างแน่นอนต่อมาภายหลังที่ได้มีคำพูดของผู้พิพากษาหลุดออกมานายไมเคิลได้เดินทางออกมาจากบ้านพักในฟลอริดาเพื่อเข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กรีนวิช ซึ่งตอนนั้นศาลก็ได้ยินยอมให้เขาเข้าสู้คดีในฐานะของผู้ใหญ่ที่บรรลุนิติภาวะแล้วเท่านั้นแม้ว่าในขณะที่เกิดเหตุไมเคิลเองเขาจะมีอายุเพียงแค่ 15 ปีก็ตามการพิพากษาคดีของไมเคิลเริ่มขึ้นที่นอร์วอล์กรัฐคอนเนตทิคัตในวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2002 หรือราวๆ 27 ปีให้หลังหลังจากที่ได้มีการก่อคดีฆาตกรรมเด็กหญิงมาธา ม็อกซ์ลีย์เกิดขึ้น และจากการพิจารณาคดีของไมเคิลนานกว่า 4 สัปดาห์ในการพิจารณาคดีทั้งหมดพร้อมกับหลักฐานทุกอย่างซึ่งในที่สุดแล้วไมเคิล สกาเคิลก็ได้ถูกตัดสินว่าเขามีความผิดจริงในคดีฆาตกรรมเด็กหญิงมาธา ม็อกซ์ลีย์ทำให้ผู้พิพากษาจึงมีคำสั่งตัดสินให้จำคุกไมเคิล สกาเคิลเป็นระยะเวลายาวนานถึง 20 ปี แต่ถึงจะอย่างนั้นนายไมเคิลเขาก็พยายามที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของตนโดยการที่ไมเคิลเขาไม่เคยเอ่ยปากขอโทษใดๆที่เขาคิดว่ามันไม่ได้เป็นผลมาจากการที่เขาลงมือฆาตกรรมเหยื่ออีกทั้งไมเคิลก็ยังไม่ยอมลดละความพยายามที่จะขออุทธรณ์ แต่แล้วในวันที่ 13 มกราคม ปี 2006 ศาลฎีกาของรัฐคอนเนตทิคัตก็ยังยืนยันคำพิพากษาเดิม และปฏิเสธการขอ parole หรืออุทธรณ์ใดๆของนายไมเคิล และนั่นจึงทำให้นายไมเคิลชายหนุ่มที่เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย มั่นคง เพียบพร้อมไปด้วยอำนาจ เงินทอง ชื่อเสียง หน้าตาทางสังคม และครอบครัวชนชั้นสูง ต้องมาใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อสำนึกผิดอยู่ในคุก ซึ่งก็นับได้ว่านั่นเป็นจุดหันเหของชีวิตที่สวยหรูของคนในตระกูลสกาเคิลที่ร่ำรวย เป็นอันดับต้นๆของประเทศสหรัฐอเมริกา อย่างนายไมเคิลคนนี้ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของฆาตกรไฮโซจากตระกูลแคนเนดี จะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ